สวัสดีค่ะชื่อนุ้ยนะคะ วันนี้ก็อยากมาเป็นคำพยานคือจริงๆมันเป็นคำพยานต่อเนื่องแต่ว่ารวบรัดสั้นๆก็คือว่าในช่วง ที่ผ่านมามันก็จะมีจังหวะที่ว่าเราอ่ะจะต้อง จะขายบ้านแล้วก็ต้องเก็บของออกจากบ้านที่บ้านที่เราไม่สามารถที่ ใจมันไม่โอเคอยู่ไม่ได้แล้วก็ได้แบบว่าอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วคือพระเจ้านำให้มาอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งที่เดอะคอร์ซึ่งเป็นน้องซีก็ขอบคุณพระเจ้าที่น้องซีเขาก็เปิดบ้านให้เราได้อยู่ด้วยอย่างเงี้ยแต่ในขณะนั้นก็พยายามถามที่ตึกอะค่ะเดอะคอร์สอะค่ะว่าพอจะมีห้องเช่าให้เราไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยมันว่างไหมเขาก็บอกว่าไม่มีว่างเลยค่ะยังไงก็ไม่ว่างก็คือเต็ม แล้วหลังจากนั้นมาก็เหมือนแบบว่าจะมีช่วงที่เราต้องที่ ตัวนุ้ยเองอะต้องไปพันธกิจก็ไปพันธกิจเนี่ยบนความที่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ห้องเลยยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่างถามว่ากังวลไหมก็กังวลเพราะว่ากลับมาก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแต่ท้ายที่สุดเราก็ไปด้วยความเชื่อก็ให้พระเจ้าก่อนพอให้พระเจ้าก่อนเนี่ยก็ไปรับใช้แต่มันก็ยังมีนิดๆนึงในขณะที่เดินทางก็อธิษฐานกับทีมที่ไปอะค่ะอธิษฐานภาษาพระวิญญาณซึ่งเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอฝาก ในเรื่องของภาระต่างๆที่ได้รับมาเนี่ยไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยลูกด้วยแล้วก็เพราะว่าตอนที่ถามเดอะคอร์สอะค่ะเขาบอกว่าเพิ่งมีคนนึง มาได้ห้องตรงนี้ไปเองแล้วตอนนี้คือห้องเต็มหมดแล้วซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าระยะเวลาที่สมมุติวันนี้เราไปพันธกิจแล้วอีก แล้วเขาว่าเพิ่งบอกว่าห้องเพิ่งเต็มไปก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงขออนุญาตโอนจองไว้ 1,000 ก่อนถ้ามีห้องเมื่อไหร่แล้วรบกวนล็อกห้องไว้ให้หน่อย ก็พยายามอธิษฐานกับพระเจ้าคือยังไงเพราะว่าเราเองก็ไม่มีที่จะอยู่แล้วบ้านน่ะก็กำลังจะขายอะไรอย่างเงี้ยก็พระเจ้าบอกว่าให้วางใจในเราก็ไปก็ทำพันธกิจไปอะไรเงี้ยจนแบบมันเกิดความอัศจรรย์ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เขามีคนที่เขาย้ายออกไปแล้วแล้วเขาก็มีคนเข้าซึ่งเราติดต่อไปช้าไปแค่เพียงประมาณ2ชั่วโมงแล้วห้องมันเต็มแล้วแล้วเราก็เลยไม่มีก็ตัดสินใจคือโอนมาจำไปจนผ่านไปก็ไปทำพันธกิจประมาณ 2-3 วัน วันสุดท้ายที่จะต้องกลับมาอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แต่เราโอนไปบอกแล้วว่าถ้ามีห้องอ่ะล็อกไว้ให้ด้วย จนพันธกิจเสร็จ ก็มีเมสเซจมีไลน์กลับมาว่าพี่คะได้ห้องแล้วนะคะ ก็รู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆเป็นอะไรที่แบบไอ ในความแบบจำกัดที่แบบพยายามถามน้องว่าน้องห้องอ่ะมันจะมีใครจะแจ้งออกไหมบอกไม่มีค่ะพี่งั้นไม่เป็นไรโอนตังไว้จองไว้ก่อน 1,000 ถ้ามีห้องล็อกไว้ให้พี่ด้วยก็กลับจากพันธกิจก็ได้ย้ายเข้าห้องเลยก็ขอบคุณพระเจ้าเอเมนแล้วก็อีกเรื่องนึงก็ขอบคุณพระเจ้าในตอนช่วงก่อนที่โซโซจะปิดปรับปรุงอะค่ะก่อนหน้านั้น ก็ได้ทำบัตรจอดรถอะค่ะเป็นรายเดือนที่อย่างเงี้ยแต่ว่าณเดือนนั้นน่ะคือเราจ่ายเต็มจ่ายล่วงหน้าก่อน1เดือนและทีเนี้ยพอเดือนนั้นน่ะ หลังจากที่ทำบัตรปุ๊บบัตรจอดรถอะค่ะที่โซโซ่เงี้ย หลังจากนั้นก็ปิดปรับปรุงแต่ว่าเรามีการจ่ายล่วงหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเดือนนั้นอะ ก็สิ้นเดือนนั้นก็คือไม่ได้จ่ายและหลังจากนั้นมาโซโซ่ปิดปรับปรุงปุ๊บเราก็ไม่ได้จ่ายอีกเลยอีกหลายเดือนเลยแต่ว่าก็คือเข้าใจว่า เขาน่าจะตัดเป็นเดือนที่เราจ่ายล่วงหน้าไปอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ก็วันนั้นฝากอาจารย์บุ๊กไปพี่ช่วยดูบัตรจอดรถหนูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าสิ่งที่เราต้องจ่ายทั้งหมดอะประมาณเกือบ 4,000 ที่เราต้องจ่ายคืนนะตั้งแต่วันที่เราไม่ได้เข้าก็คือโซโซ่ปิดปรับปรุงจนถึงวันที่เรากำลังจะต้องมาใช้เนี่ยมันเป็นเราไม่เคยได้เข้ามาที่นี่เลยมันเป็นค่าใช้จ่ายเกือบ 4,000 บาททีเนี้ยก็เลยบอกอาจารย์บุ๊กเขามีส่วนลดให้ไหมอะไรให้ไหมอาจารย์บุ๊กว่าพยายามคุยแต่ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์บุ๊กบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะลดให้ได้เลยนะตรงนี้คือมันเป็นเหมือนกฎของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าก็เลยตัดใจโอนตังให้อาจารย์บุ๊กไปพอโอนตังให้ไปเสร็จก็เหมือนเราก็ไปทำอะไรสักอย่างแต่ว่าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกเสียดายตังจังเลยไม่อยากเสียตังตรงนี้เลยอ่ะ ถ้าตังตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกเอาไปลงทะเบียนไปค่ายมันก็คงจะดีกว่าแล้วมันก็ยังเหลือด้วยอะไรเงี้ยก็แต่ไม่เป็นไรก็โอนไปแล้วก็ตัดใจขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าอย่างเดียวขอบคุณพระเจ้าอย่างเดียวแล้วอาจารย์บุ๊กโทรมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับสายก็ไม่รู้เรื่องอะไรแต่พอมาเจอหน้าอาจารย์บุ๊กบอกว่า เขายกให้นะเขาไม่เก็บเราเลยนะก็รู้สึกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ขอบคุณพระเจ้ามากๆทั้งที่เขาบอกแล้วว่าคือเหมือนแบบเขาในกฎของเขาอ่ะมันไม่สามารถยกตรงนี้ได้แต่ขอบคุณพระเจ้านะวันนั้นอ่ะเราได้ตังกลับมาคืนแล้วเราก็สามารถลงทะเบียนไปค่ายได้อย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยแม้ว่ามันจะเป็นเงินจำนวนที่น้อยแต่รู้สึกว่าเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มนุษย์บอกว่าไม่ได้แต่ในพระเจ้าไม่มีอะไรที่ไม่ได้พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าอวยพรได้ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ